ยกที่ 3 ครับ ศิวกร พี.เค.แสยชัยมวยไทยยิม กับยูราเยฟ นักชกอุซเบกิสถาน ยกสุดท้าย ก็ดวลกันครับ แต่ศิวกรไม่มีถอย เดินเข้าไปวางแข้งขวา แม่วางแข้งขวาลูกนี้นี่เข้าดีเหลือเกิน แฟนมวยก็เชียร์กันใหญ่ ศิวกรเดินเข้าไปวางขวาอีก วางขวา ยูราเยฟต้องถอยครับ นักชกอุซเบกิสถาน ก็แบบนี้เขาเรียกว่าแบ็คพันนะครับ แม่เกือบไปเหมือนกัน ศิวกรยิงหมัดซ้าย เล็งเล็งเล็งกันอยู่ เล็งกันอยู่ ยังไม่ไปวางขวา แม่ยูราเยฟศอกซ้ายศอกขวา เข้ามาปั๊บ ปล้ำจะตี ยกสุดท้ายครับ รายการ ONE ครั้งที่ 59 วันศุกร์ที่ 19 เมษายน หลังสงกรานต์มานะครับ กับนี่ ยูราเยฟนะครับ ต่อยซ้ายขวา ต่อยซ้ายขวา ศิวกรวางแข้งขวา วางแข้งขวา วางแข้งขวา เกี่ยวล้ม อันนี้ไม่มีอะไรครับ ศิวกรนี่ก็โดนเหมือนกันนะครับ ดูเห็นแก้มด้วย เห็นแก้มมีรอยปูดนอน นูนมา ศิวกรเดินไปเตะครับ แม่ยูราเยฟพยายามมาเตะซ้ายคืน ศิวกรพยายามไปเตะขวา แม่เตะเนียนเนี่ยต่อยซ้าย มาเตะต่อยถีบระวังหมัดกลับหลังเขา ศิวกรเตะขวา ศิวกรออกแข้งได้เนียนกว่าครับ เตะขวาเข้าไปอีก นี่ทางยูราเยฟพยายามจะเตะเหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยเข้านัก ศิวกรเตะนี่แม่ หน้าเข้าลำตัว เตะจนหอบ <laughs> เตะขวาอีกแม่ เตะ เตะ อ้อ ต่อยขวา ต่อยซ้ายมา ยูราเยฟพยายามออกหมัด พยายามออกหมัด ศิวกรออกมา ยูราเยฟนี่ออกหมัดน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ต้องระวังหมัดอย่างเดียว ผมว่าอะไรมันก็ผ่านหมดนะครับ เตะอีกก็มา เตะขวานี่เนียนเลยครับ ขวาผ่านตลอด เตะขวา แม่ก็โดนสวนเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เหลืออีก 10 วิ เตะขวา เตะขวาอีก หมดยก ไม่น่ามีปัญหานะครับ <laughs> แฟนก็เชียร์กันสนั่นลั่นเลื่อน นี่ครับ พากันเชียร์กันสนั่นลั่นเลื่อนเลยนะครับ ก็ผมก็ว่าไม่น่ามีปัญหา ศิวกรก็ชนะไปนะครับ เตะเยอะเหลือเกิน